มาค่ะพอสมอนต้นมอนสเตอร่านะคะ นี่ กาบมะพร้าว อันนี้กาบมะพร้าวนะคะกับดินนะคะ ผสมกัน แล้วก็ทำรูตรงกลาง ทำรูตรงกลางเสร็จ แล้วก็เอาต้นมอนสเตอร่าที่มีรากตรงนี้ค่ะ ต้นมอนสเตอร่า อันนี้ใบนี้เพิ่งงอกมาใหม่นะคะ เลี้ยงในน้ำก็สามารถงอกใบได้ อ่ะ เราก็ใส่ไปเลย มอนสเตอร่า เดี๋ยวเราก็เอาดินผสมกับมะพร้าวใส่เข้าไปอีกค่ะ กาบมะพร้าวสับนะคะ ใส่ไปเลย สามารถแยกได้นะคะ ถ้าสมมุติมันมีใบงอกมาแล้วมีรากขึ้นมาตรงเนี้ย เนี่ย แบบนี้ค่ะ ถ้ามีรากงอกมาเราก็แยกได้เลย ตัดครึ่ง อันนี้คุณแม่ Mamy2Va ตัดไปแล้วนะคะ เอามาเพาะอันนี้หนึ่งกระถาง แล้วก็ใส่อีกหนึ่งกระถางนะคะ ใส่ลงไปได้เลย ต้องเฮ้ยกาบมะพร้าวลง กาบมะพร้าวสับของเรา ลงไป มาค่ะ กาบมะพร้าวเราต้องแช่น้ำหนึ่งคืนก่อนนะคะ ให้มันชุ่มน้ำ เสร็จแล้วจ้ะ นี่ค่ะ โชว์โชว์โชว์ อันนี้คือการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลูกเพาะต้นมอนสเตอร่า เรียบร้อยค่ะ สวยงามนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ Mamy2Va ค่ะ